โอ้ my god นี่ครับผมดูไม่ออกเลยว่ามันคือตัวอะไรนะเนี่ยทะลุฟิล์มไปหมดเลย
ตอนนี้ช่องพี่มีกลุ่มแล้วนะฟังเอาไว้ซะอ๋อลืมบอกมีเสื้อขายด้วยนะรีบไปซื้อกันด้วยราคาย่อมเยาด้วยรีบไปซื้อกันซะลิงก์อยู่ด้านล่างนี่เอง
สวัสดีชาว Last Stand ทั้งหลายนะครับ วันนี้เนี่ยจะมาบอกว่านะครับผมทางตัวเกม Last Stand เนี่ยมีแจกโค้ดตัวใหม่ด้วยนะทุกคนพี่จะมาบอกนะกับทุกคนเลยนะครับผมว่าอัปเดตเนี่ยมันเป็นตัวละครจากดราก้อนบอลใช่ไหมและโค้ดที่เขาแจกเนี่ยก็เป็นตัวจากดราก้อนบอลเช่นกันฮะแต่ว่าไม่ใช่มนุษย์นะมันจะเป็นตัวยังไงก็จะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวโค้ดเดี๋ยวพี่จะกรอกให้ดูเลยนะครับว่ามันจะเป็นตัวอะไรกันนะครับชื่อโค้ดนะครับก็ชื่อโค้ดว่า sub to bram spawn ทอนโปตอน YouTuber for Shenron นะครับผมทุกคนนะพอกด redeem ไปเนี่ยแล้วก็จะได้เลยนะมา 3 2 1 You must verify channel first เอ้า กูต้องมา verify มึงก่อนนะ
A few moments later.
โอเคนะครับผมมาก็เราเรียบร้อยแล้วนะฮะก็เดี๋ยวจะกด redeem ให้ดูนะครับผมว่ามันจะเป็นตัวยังไงนะมา 3 2 1 โอ้ my god นี่ครับผมดูไม่ออกเลยว่ามันคือตัวอะไรนะเนี่ยทะลุฟิล์มไปหมดเลย <laughs> มันชื่อว่า Witch Dragon นะครับผมและเป็นระดับ Exotic เนี่ยทุกคนนะครับโอ้โหเดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆนะครับว่ามันเป็นตัวอะไรวะนะตัวเป็นสามเหลี่ยมไปแล้วทะลุเฟรมไปเลยนะครับ เห็นแค่หางอ่ะทุกคน เห็นแค่หางกันแล้วตัวหายไปไหนวะเนี่ยโอ้โหเห็นเขาบอกว่ามันมี cosmetic ด้วยนะนะเราลองใส่ดูก่อนนะครับโอเคนะตัวมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมเหมือนไส้เดือนนะที่ลอยอยู่ข้างๆเรานะ <laughs> นะครับมันคือเป็นเทพเจ้ามังกรนะทุกคนนะครับผมตัวก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคนส่วนใครที่อยากได้นะครับผมเดี๋ยวโค้ดเนี่ยพี่จะทิ้งไว้ข้างล่างนะทุกคนแล้วคือค่าวางคือ 2,650 อ่ะ <laughs> แพงมากเลยนะก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนนะหวังว่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันนะครับผมสำหรับตัวอาเครอนนะฮะนะไม่ใช่อาเครอนดิมันเป็นอะไร Shenron หรอหรือว่าวิชดากอนนะครับอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันชื่ออะไรสำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับผมก็ขอบคุณมากๆที่รับชมกันนะครับผมหวังว่าจะเอาตัวนี้ไปใช้อย่างเกิดประโยชน์นะทุกคนนะครับผมตัวนี้ก็ค่อนข้างจะหล่อเท่เลยนะฮะขอให้สมหวังปรารถนานะครับผมขอพรกับจากเทพเจ้ามังกรได้ตัวนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมสั่งซื้อเสื้อพี่ด้วยลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับบ๊ายบายนะครับมาบอกว่ามันมีโค้ดตัวนะครับบ๊ายบายครับ